สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ดกีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลวันนี้เอาใจแฟนฟุตบอลในประเทศไทยกับประเด็น ซึ่งโอ้โหตอนนี้ทุกคนกำลังพูดถึงหลังจากที่ฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกจบฤดูกาลไปแล้วนะครับก็ต้องพูดถึงทีมทีมหนึ่งทีมนี้เป็นทีมที่ปลุกกระแสฟุตบอลในประเทศไทย มีการบริหารที่แบบเป็นมืออาชีพสุดๆนะครับนั่นก็คือทางด้านของเมืองทองยูไนเต็ดแชมป์ฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาลนี้และที่สำคัญครับนี่เป็นแชมป์สมัยที่ 3 ของพวกเขา แล้วก็ไม่ได้ทำแบบธรรมดาฮะเพราะแชมป์สมัยที่ 3 ยังมาพร้อมกับ 3 สถิติที่คุณฟังแล้วคุณต้องอึ้ง ตลอดฤดูกาลนี้ SCG เมืองทองยูไนเต็ดชนะ 25 เสมอ 9 ยิงไป 78 เก็บไปถึง 84 แต้ม พร้อมสร้าง 3 สถิติใหม่ 1. สร้างตำนานทั้งฤดูกาล 34 นัดไม่แพ้ใครแม้แต่นัดเดียว 2. ยิงทุกนัดที่ลงสนาม 3. ทำสถิติบุกไปชนะ BBCU 8-1 ซึ่งเป็นชัยชนะในฐานะทีมเยือนที่ถล่มทลายที่สุด ช็อตเด็ดต่อมาคือภาพที่เราไม่ค่อยจะได้เห็นกัน ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในการปลุกกระแสบอลไทย คุณระวิโหลทองประธานสโมสร ให้เกียรติลงมาฉลองกับลูกทีมอย่างใกล้ชิด หลังรับถ้วยเสร็จ ทีมก็ขึ้นรถบัสเปิดประทุนนำถ้วยกลับไปฉลองแชมป์ต่อยันเที่ยงคืนที่ SCG Stadium ความสำเร็จนี้นอกจากจะได้รับเสียงชื่นชมจากเว็บไซต์ดังๆทั่วโลก ราดาเมล ฟาลกาว นักเตะชาวโคลัมเบียนของแอตเลติโกมาดริดกองหน้าที่โค้ชหลายคนเชื่อว่าเก่งกว่าเมสซี่และโรนัลโดถึงขนาดส่งสารมาแสดงความยินดีแบบนี้
Hola, soy Radamel Falcao, jugador del Atlético de Madrid. ยินดีด้วยครับ Champions. Felicidades, campeones.
นอกจากเมืองทองจะเป็นสโมสรยอดเยี่ยมประจำปีนี้แล้วนะครับทีมนี้ยังมีนักเตะซึ่งได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี บวกด้วยตำแหน่งดาวซัลโวสูงสุด 24 ประตู เทพมุ้ยธีรศิลป์แดงดา ว่ากันว่านักเตะคนนี้ปัจจุบันมีค่าตัวมากกว่า 50 ล้านบาท และถ้าเกิดเขาย้ายไปที่ยุโรปจริงนั้น มีโอกาสจะมีรายได้มากถึงปีละ 15 ล้านบาทเป็นอย่างต่ำฟอร์มแบบเทพมุ้ยเป็นยังไง จัดไปครับ นี่คือปีมหัศจรรย์ของกองหน้าวัย 24 เขาซัดไป 24 ประตูคว้ารางวัลดาวซัลโวสูงสุด ผู้บริหารเมืองทองบอกผมว่ามีทีมดังจากลีกสเปน เยอรมัน อิตาลี และฮอลแลนด์กำลังให้ความสนใจ โดยเมืองทองประกาศยังไม่ขาย แต่จะให้ทีมดังยืมตัวมุ้ยไปก่อน1ฤดูกาลแลกกับเงิน 20 ล้านบาท โดยมุ้ยจะได้ค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ 400,000 หรือปีละ 20 ล้าน และหากมุ้ยเล่นได้ประทับใจจนทีมทีมนั้นอยากจะซื้อตัว เมืองทองตั้งค่าตัวมุ้ยไว้ที่ 150 ล้านบาท หรือ 3 ล้านปอนด์ และวันนี้พิเศษสุดครับ เรามีเสื้อของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนะฮะมาแจกกันด้วยขอบคุณความร่วมมือจาก Grand Sport คำถามมีง่ายๆเลยครับว่าแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกครั้งนี้ของเมืองทองคือสมัยที่ เท่าไหร่นะฮะส่งคำตอบมาข้างล่างนี้นะครับ แล้ว5 โมงเย็นกลับมาเจอกันนะครับในชอทเด็ดกีฬาแชมป์และผมแชมป์พีรพลสวัสดีครับ